โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะ วันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ป้ายเหลืองอีกแล้วนะครับผม ก็เป็นวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ สิงหาเนาะ ก็เป็นกลางเดือน ของเดือน collabo Chainsaw Man พอดีนะครับ เกมก็ได้เอาภารกิจบิงโกเข้ามานะ ก็มาดูกันก่อนนะว่าใช้อะไรบ้างเนาะ ภารกิจก็มีใช้ขนนก สิบ ชิ้น เคลียร์ stage หลัก สอง Special สาม พี วี พี สาม เนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกทุกคนนะว่า step การเล่นป้ายเหลืองเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยทำอะไรบ้างนะ สไตล์ผมนะ สไตล์ผม คือมันก็จะมีหลายสไตล์นะสำหรับป้ายเหลืองเนี่ย แต่ผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ในหนึ่งวันของป้ายเหลืองนะ อืม โดยสไตล์การเล่นของผมเนี่ย อ่ะผมจะบอกก่อนว่ามันป้ายเหลืองเนี่ยมันก็มีหลายสไตล์ใช่ไหม มันก็จะมีสไตล์แบบว่าเล่นแบบว่าเข้ามาเล่นแค่วันเดียวคือมารับภารกิจ สามร้อย รูบี้แค่นั้นแล้วก็ออก อันนี้คือ step ที่หนึ่งเนาะ คือบางคนก็จะเล่น step นี้คือปล่อย ไอ ดี ทิ้งร้างไปเลย มาเล่นแค่วันเดียวต่อเดือน กับอีก step หนึ่งก็คือเข้ามาเคลียร์ภารกิจนะ แต่เคลียร์ไม่หมด ก็จะมาเคลียร์ภารกิจแค่ พี วี พี ผสม Ranger ผสมอุปกรณ์แค่นี้นะ จะไม่เล่น Special Stage หรือว่า stage หลักนะสำหรับบางคน บางคนก็จะเล่นแบบนี้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า มีมีเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะ เออ ก็คือแบบเล่นอะไรก็ได้ที่มันไม่เพิ่มเวล เออ ซึ่งสายนี้ก็จะมีข้อดีมากกว่าสายที่แล้วก็คือมันจะได้รางวัลการ login นั่นเองนะ นี่ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแบบป้ายเหลืองแบบเข้ามาแค่วันเดียวเนี่ย ก็จะไม่ได้ login นะ อืม คือเข้ามาวันเดียวก็จะไม่ได้ login แต่ถ้าเล่นแบบแบบนั้นอะแบบเมื่อกี้ก็คือเคลียร์ภารกิจ อ่า พี วี พี ผสม Ranger ผสมอุปกรณ์เนี่ย ก็จะได้ภารกิจ อ่า ไม่ใช่ภารกิจ จะได้อีเวนต์ อ่า login ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี step ที่สาม ก็คือ step ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ ก็คือเล่นแม่งทุกภารกิจเลยนะ สำหรับภารกิจรายวันเนี่ย เราจะเล่นทุก ทุก อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทุกอีเวนต์เลย อืม คือเราจะเล่นทุกอย่าง แล้วเราก็จะได้รับภารกิจอันนี้ด้วยนะครับผม ข้อดีของภารกิจนี้ก็คือจะทำให้ ไอ ดี เนี่ยโตไวมากนะ คือจะโตไวกว่าคนที่เล่นสาม แค่สามภารกิจนี้นั่นเองนะ เออ มันก็ต้องใช่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเราเล่นภารกิจ เราเล่นเยอะกว่าเพื่อนนะเนาะ อืม ข้อดี อ่ะ ข้อดีอย่างแรกเลยนะ คือเราสามารถเอาเนื้อสไลด์ตรงนี้ มันจะเปลี่ยนไปแต่ในแต่ละเดือนนะ เราสามารถเอาไปแลกตรงนี้ได้ ซึ่งจะทำให้ ไอ ดี เราเติบโตไวมาก เราก็จะได้เนี่ย กบฟ้าแปดดาว เนี่ย เออ แล้วข้อดีที่สองเลยเนี่ย คือเราจะได้ part แบบเต็ม max เลยนะ คือเราจะได้ part เวลตันเลย แต่ว่าคนที่เคลียร์แค่สามภารกิจเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้ part เต็มหรือเปล่านะ ก็ลองเล่นกันดูแล้วกัน แต่ผมเนี่ยเคลียร์ภารกิจหมดทุกอย่างเนี่ย ป้ายเหลืองนะ ก็จะได้พาร์ทเต็ม ก็จะได้กบฟ้าฟรีอีกหนึ่งตัวด้วย แต่ในแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนึงเนี่ยสำหรับป้ายเหลืองของผมนะ ขั้นต่ำแล้วจะได้ ถ้าเล่นทุกวันปั้นขั้นต่ำก็จะได้ป้ายเหลืองเนี่ย เดือนละสองตัวนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ได้ป้ายเหลือง ได้กบฟ้าตัวเนี้ย ประมาณเดือนละสองตัวเป็นขั้นต่ำนะ อันนี้ยังไม่รวมอันนี้ด้วยนะครับ หรือว่ามีอีเวนท์ที่มันแจกกบเพิ่มเนี่ย ก็อาจจะได้เยอะกว่าเดิมนะ แต่ขั้นต่ำเลยเนี่ยคือได้สอง คือได้พาร์ท แล้วก็ได้ login แน่ๆนะครับ อืม และ step ที่ผมจะมาบอกทุกคนก็คือ step ที่ผมเล่นก็คือ step นี้นั่นเองนะ คือ step เล่นทุกภารกิจเลยนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยวันวันหนึ่งนะ ผมทำอะไรคือเข้ามาอ่าสมมติผมเพิ่งเข้าเกมมาเลย ก็เออเพิ่งเข้าเกมมาจริงๆแหละ ก็ก่อนอื่นเลยผมจะเคลียร์ stage หลักก่อนนะครับผม step ผมเนี่ยคือจะเล่นทุกวันเลยนะ อ่ามันก็จะมีอีก step หนึ่งก็คือเคลียร์ทุกภารกิจเหมือนกัน แต่จะไม่เล่นวันคูณ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่า แต่ผมผมไม่ใช่สายนั้นนะ คือผมเนี่ยจะเล่นทุกวันเลย ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันคูณเลเวลหรือว่าจะเป็นวันที่ไม่คูณนะ คือเล่นทุกวัน โดย step แรกเนี่ยคือเราจะเคลียร์ภารกิจหลัก เอ้ยเคลียร์ stage หลักก่อนเนาะ เราจะเคลียร์ stage ที่หนึ่งนะครับ ก็คือหุบเขาแห่งสายลมที่หนึ่ง มันเป็นด่านที่ได้เลเวลน้อยที่สุดแล้วในการเล่นเคลียร์ stage ภารกิจหลัก อืม เคลียร์ภารกิจหลัก stage หลัก เออ นั่นแหละ เราก็จะเคลียร์ไป อ่ะ เดี๋ยวดูนะว่าเราได้เลเวลเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์อะ แทบไม่กระดิกเลยผมบอกให้ทุกคนดูดิ เนี่ย ไม่กระดิกเลย บอกเลยว่าเล่นได้นะ ภารกิจหลักอะ่ะ อืม เนี่ยเราก็จะได้ภารกิจ อ่า เคลียร์ stage หลักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไป Special Stage นะ เราก็จะไป stage พิเศษกัน โดย stage พิเศษที่เราจะเคลียร์นะ เคลียร์แค่ครั้งเดียวนะ ก็คือ stage นี้เลยครับ เหมืองแร่แห่งการอัปเกรดนะ เราจะเล่นแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ อ่า เล่นแค่หนึ่งรอบ เพื่อเอา quest เฉยๆนะทุกคนนะ คือคุณจะเล่น สองสาม รอบก็ได้ แต่เวลคุณก็จะขึ้นไง เออ เราก็จะเล่นกันแค่ แค่นี้นะ เล่นแค่รอบเดียว เล่นอย่างละรอบ แค่นี้เอง อ่ะ เคลียร์เสร็จเรียบร้อย ก็ดูเวลขึ้นไหม ไม่ขึ้นเลย นิดเดียว เห็นปะคือบอกเลยว่าเล่นอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งเวลไม่ขึ้นหรอก เชื่อผมเถอะ กว่าจะขึ้นนะ ผมว่าเป็นปีอะถ้าเล่นแบบนี้นะ ยังไงก็ไม่ขึ้น แต่มันจะขึ้นช้ากว่านี้ถ้าคุณไม่เล่น แต่ว่ามันก็จะโตช้าไง ไอดีก็จะโตช้า ส่วน stage ที่สามก็เป็น พี วี พี เนาะ ภารกิจที่สาม เราก็จะมาเล่น พี วี พี กัน แค่ตาเดียว ต่อวันบอกเลย วันเดียว หนึ่งวันทำอะไรบ้างเนี่ย ดูดิโคตรชิลอะป้ายเหลืองอะบอกเลยนะว่ามันแบบ มันเป็นอ่า การเล่นที่โคตรจะง่ายเลยนะสำหรับป้ายเหลืองเนี่ย เนี่ยแค่มาเคลียร์ภารกิจประจำวันให้จบแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ เราก็จะเคลียร์ พี วี พี ไปนะ เรียบร้อยครับผม อ่ะเนี่ย จบแล้ว แล้วก็มาต่อไปภารกิจต่อไปเนาะ ก็น่าจะเป็น ผสม Ranger ป่ะ อ่ะ ผสม Ranger ไป แล้วก็ต่อไปก็เป็นผสมอุปกรณ์ ผสมไปเลยทุกคน อ่ะ แล้วก็ใครที่เล่นป้ายเหลืองนะ แนะนำว่าให้ add เพื่อนไว้ด้วยนะ add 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 เพื่อน add เพื่อนแบบ add ไปทั่ว add ไปเลย เพราะเราจะได้ค่า F ใช่ไหม เราก็เอาค่า F เนี่ยไปเปิดตัวได้นะ เนี่ย เราก็ทำทำสมุดสะสมได้ด้วยนะครับ สมุดสะสมเนี่ยก็จะได้ ถ้าเราสะสมเป็นร่าง max เราก็จะได้ห้า ruby ต่อหนึ่งตัวใช่ไหม เออ ก็ทำทำไปนะทุกคน เผลอๆผมว่ามีได้เป็นพันอยู่นะ ถ้าทำแบบทำเรื่อยๆอ่ะ อ่ะต่อไปผสมอุปกรณ์ ผสมอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครค่า F เหลือนะ ก็ไปเปิดเกียร์ก็ได้ เอาเกียร์หนึ่งดาว หนึ่งดาวมันก็จะใช้ตังค์ในการอัปเกรดที่น้อยกว่านะ เนี่ยยิ่งดาวเยอะมันจะใช้ตังค์ในการอัปเกรดเยอะนะ สมมตินะ อันนี้สาม สามหมื่นใช่ไหม อ่ะสามหมื่น ถ้าสมมติว่าดาวเยอะมันก็ใช้หกหมื่นเลยเห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากประหยัดตังค์ใช่ไหมก็อัพเวลหนึ่งเวลสองก็ได้ หนึ่งดาวสองดาวก็ได้ แต่อย่างเงี้ยถ้าผมเล่น step ผมนะ ยังไงก็ไม่มีทางขาดตังค์ เพราะฉะนั้นก็อัพอะไรก็อัพอัพไปเถอะทุกคน อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยภารกิจ เนี่ย แล้วก็เหลือ stage สุดท้ายเนาะ ภารกิจสุดท้ายก็คือการเล่น stage รถไฟนะครับ stage รถไฟเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าป้ายเหลืองเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ อ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นเนี่ย เราก็จะไม่ได้ แต้มพาร์ทด้วยนะ สามร้อยเนี่ย เสียดาย เสียดายมาก เพราะฉะนั้นต้องเล่นนะทุกคนนะ อ่ะ ผมจะบอกก่อนว่าทำไมถึงเล่นได้นะทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะกลัวรางวัลตรงนี้นะทุกคน แต่ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย คือเขาเอาอันดับที่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะ ถึงจะได้เลเวลเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องกลัวเลยป้ายเหลืองยังไงก็ไม่ติด top พันเว้ย เพราะฉะนั้นเล่นๆไปเถอะนะ แถมได้ของตรงนี้ฟรีด้วย บอกเลยเล่นไปเถอะ แล้วก็ถ้าอยากจะผ่านเร็วๆใช่ไหม ก็ตั้งแค่ตัวเดียวแล้วเราก็กดปล่อย แล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อยมือเลย เนี่ยเรียบร้อยจบแล้ว ได้ quest เหมือนกัน เนี่ยเราก็เล่นสองตา อ่ะเราก็กดไปสองตา ไปอีกสักตาหนึ่งอ่ะ เราก็ปล่อยให้มันชนตายไปเลย นี่คือการเล่น stage รถไฟที่เร็วที่สุด <laughs> เร็วที่สุดในโลก เออ เนี่ยก็แค่เนี้ยจบ อ่ะ แล้วก็ไปดู quest กันนะ อ่า เราก็จะได้ quest มาแล้วนะครับผมสำเร็จสำหรับ quest stage รถไฟเนาะ ก็ไม่ต้องรับนะครับทุกคน เราจะรับแค่ เคลียร์เนี่ยโบนัสเคลียร์ภารกิจทั้งหมดสำเร็จก็พอแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปรับเนี่ย เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งแสนเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า หนึ่งแสนเนี่ยเยอะแค่ไหนนะทุกคนสำหรับป้ายเหลืองนะ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือ อี เอ็กซ์ พี ที่เราต้องการในการเล่นเลเวลนะ ก็คือเราต้องการอีก ห้าแสน อี เอ็กซ์ พี ถึงจะได้ ถึงจะขึ้นเลเวลเป็นเลเวลป้ายเหลือง แปดสิบแปด เนาะ ถ้าเรากดรับเนี่ย คือแบบบอกเลยว่าขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์แน่ๆ เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นแสนอะขึ้นมาแสนหนึ่งเลยนะ คือเยอะมาก เพราะฉะนั้นป้ายเหลืองเนี่ยเล่น stage รถไฟได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปรับ รางวัลตรงนี้ก็พอนะ เนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้เนื้อสไลด์มาเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยแล้วเราก็เอาเนื้อสไลด์ไปแลกเนี่ย โอ้โห เนี่ยได้ตังค์สี่ล้านเนี่ยทุกคนเนี่ย ยังไงป้ายเหลืองก็ไม่ขาดตังค์เว้ย ถ้าทุกคนเล่นตามผมนะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแล้วแล้วถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆจนยี่สิบอันเนี่ย เราก็จะได้กบฟ้าฟรีๆ แถมเราก็จะได้ part กบกบฟ้าจาก part ตรงนี้ฟรีๆ เป็นไง บอกเลยไม่โตไวให้มันรู้ไปนะทุกคนนะ แต่ว่าแต่ถ้าเทียบกับ step step แบบว่าเล่นแบบเล่นเล่นหยุดหยุดอย่างเงี้ย อย่างเช่นเล่นแค่สามภารกิจเนี้ยบอกเลยยังไงก็ไม่ได้นะ ผมคิดว่านะ คิดว่าไม่ได้ แต่ทุกคนก็สามารถลองได้นะว่าได้หรือไม่ได้นะ กับบางคนที่แบบหยุด หยุดเฉพาะวันคูณก็คือไม่เล่นวันอังคารเสาร์อาทิตย์เนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็ทุกคนก็ลองไปทำดูก็ได้นะ แต่ว่าผมเนี่ยเล่นทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นวันคูณหรือว่าวันไม่คูณนะ ผมเล่นหมด เนี่ย นะสมมติวันนี้เป็นวันพฤหัส แต่ว่าผมเนี่ยจะเล่นทุกวันเลยนะ บอกเลย มันก็จะได้โบนัสหลายต่อมากเนี่ย ได้โบนัส login ด้วย ได้โบนัส part โบนัสแลกของอีก แล้วเราก็อ่ะสมมติเดือนเนี้ย เดือนนี้เราได้พาเฟ่ใช่ไหมเนี่ย พาเฟ่หกสิบชิ้นเนี่ย เราก็ไปแลก เราก็ไปแลกร้านค้านี้ได้อีกนะทุกคน เนี่ย เห็นปะ เนี่ยมีอยู่สี่ร้อยเนี่ยผมยังไม่แลกตั๋วเลย แต่ผมเพิ่งแลกกบกบม่วงไป เห็นปะ บอกเลยว่าป้ายเหลืองเนี่ย ยังไงก็เล่นได้นะ บอกเลยว่าเล่นได้แน่นอนสำหรับภารกิจประจำวัน ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลจะขึ้น คือผมเล่นให้ดูแล้วเห็นปะเมื่อกี้ เวลแม่งไม่ขึ้นเลย เวลขึ้นโคตรน้อย บอกเลยว่าเล่นได้นะเว้ย อ่ะ ต่อไปเป็นภารกิจบิงโกใช่ไหม เล่นยังไง อ่ะ ผมดูก่อนว่าผมเล่นอะไรได้บ้าง อ่า ป้ายเหลืองเนี่ย ถ้า ถ้าอยากขึ้น ถ้าแบบอยากเคลียร์นะ คือผมอะเคย เคยทำแล้ว คือผมเคยแบบเคลียร์ stage หลักสองอันใช่ไหม แล้วก็ พี วี พี สามอัน เล่นแค่สอง quest นี้นะ เล่นแค่สอง quest เนี้ย เล่นไปไม่ อ่า ไม่ได้ครบนะ ได้บิงโกไม่ครบ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเล่นไหมนะ แต่ผมเนี่ย ผมว่าจะเล่น พี วี พี แค่สามอัน แล้วก็ stage หลักสองอัน อ่ะ ผมเล่นเลยแล้วกัน สไตล์ผมนะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเล่นแค่ พี วี พี ก็พอ ก็คือเอาวันละโลก็ได้ คือเอาวันละโลก็ได้ แต่ผมคิดว่าวันละสองโลน่าจะกำลังดี เสียเสียเลเวลนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าป้ายเหลืองผมเนี่ย อ่ะ เล่น stage หนึ่งนะ ได้วันได้กี่เวลนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน ตอนนี้ผมมีเลเวลเท่าไหร่ เครื่องคิดเลขแป๊บ อ่ะ ผมมีหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าหมื่นปะ สองร้อยสี่สิบเก้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่นะ ในการเล่น stage หนึ่ง บอกเลยว่าได้นิดเดียวคุณทุกคน ไม่ต้องซีเรียส เล่นไปเถอะ ถึงคุณขึ้นป้ายนะทุกคนถึงขึ้นป้ายไปใช่ปะก็ยังเล่นต่อได้อยู่ดี ไม่ใช่แบบเราขึ้นป้ายไปชีวิตเราจะจบตรงไหนเราก็เล่นได้อยู่ดีปะ ดีกว่าคนที่แบบไม่รู้ว่าป้ายเหลืองเล่นยังไง แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆด้วย เรายังได้เพชรได้อะไรเยอะกว่าเขาอีกนะ อ่ะ อันนี้คือวันไม่คูณนะทุกคน อ่ะวันไม่คูณนะ เดี๋ยวผมจะดูว่าเราได้เลเวลเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย ทำไมผมไม่กดหน้า home อ่ะ มาดูเล่น stage หลักหนึ่งครั้งนะ เลเวลหนึ่งเอ้ย อ่ะ ผมได้มาหนึ่งล้านห้าหมื่น แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เลเวลมาทั้งหมดหกร้อยสี่สิบแปด อี เอ็กซ์ พี ได้ อี เอ็กซ์ พี มาหกร้อยสี่สิบแปด อี เอ็กซ์ พี ต่อการเล่น stage หลัก stage หลักหนึ่ง หนึ่งครั้ง stage stage หลักด่านหนึ่งหนึ่งครั้ง ได้มาแค่หกร้อย อี เอ็กซ์ พี น้อยไหมทุกคน เราต้องการหนึ่งล้านนะ เพื่อที่จะขึ้นอ่ะ แต่เราเล่นอันนี้แค่หนึ่งด่านอ่ะ ได้แค่หกร้อย คือเล่นไปเหอะทุกคน <laughs> ผมบอกเลย อ่ะ แต่ถ้า อ่า ผม อ่า แล้วมันก็จะมี อ่า สมบัติอันนึงนะทุกคนที่ทำให้เราเนี่ย อ่า ทำให้เลเวลเราขึ้นเยอะนะ ก็ถ้าใคร ถ้าใคร อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าใครไม่อยากเลเวลขึ้นเยอะก็แนะนำให้ไปเล่นอันเนี้ยให้ได้เลเวลน้อยที่สุด เนี่ย อันเนี้ยมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ผู้ใช้ใช่ปะ คือมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี จากทุกอย่างเลยมั้ง ถ้าจำ ถ้า ถ้าผมคิด ถ้าผมคิดว่านะ เนี่ย คือมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ของผู้ใช้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี Ranger นะ สมบัติเนี่ยก็สำคัญผมบอกเลย เนี่ย ค่าประสบการณ์ของ Ranger เพิ่มขึ้น อันนี้น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม ก็คืออัพตัวแล้วจะได้เพิ่มขึ้น อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยลดแร่ธาตุ อันเนี้ยควรเก็บให้เต็มร้อย แต่อันเนี้ยเก็บให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ก็ ก็จะดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยลง ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อป้ายเหลืองใช่ไหมล่ะ เออ อันนี้คือผม โอ้โห บอกเลย <laughs> ผมเก็บเกือบตันอ่ะ วันนั้นผมน่าจะเล่นวันพฤหัสมั้ง หรือไม่ก็เล่นวันศุกร์อ่ะ คือวันไม่คูณมันยังได้อ่ะ มันยังได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทุกคนคิดเอาอ่ะ เออ ก็ถ้าใครเล่นป้ายเหลืองนะ ก็แนะนำว่าเก็บสมบัติไอ้ปืนเชี่ยเนี่ย เก็บให้ได้น้อยที่สุดละกัน เพื่อที่ว่าเราจะได้เลเวลน้อย เราก็จะได้เล่นด่านได้เยอะขึ้นอ่ะ เออ นั่นแหละประมาณนั้น ก็ อ่า แล้วก็ พอเราเล่นภารกิจประจำวันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาเล่นที่กิลครับทุกคนสำหรับป้ายเหลืองนะ อุ้ยบ่ายสามแล้วผมต้องรีบไปแล้ว จะต้องจะต้องดูแข่งวาโลด้วยนะเนี่ย ก็ อ่ะ หนึ่งเลยไปดู guild war ก่อน guild war เล่นได้ไหมอ้าวเชี่ยกูไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ผมไม่ได้ war เหรอเนี่ยโอ้โหขอโทษเลย ขอโทษเลยเพื่อน ก็ถ้าเกิดมี guild war ก็เล่นได้นะปล่อยแพ้ปล่อยแพ้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหัวหัวกิลใครไม่ไม่ไม่เคร่งนะ ต่อไปเราก็จะมาเล่น guild raid โอ้ย โอเคต่อไปเราก็จะมาเล่น guild raid นะคือถ้าแบบ guild war มันไม่มีเราก็ไปเล่น guild raid อะเล่นอะไรก็ได้ที่เวลน้อยที่สุดละกันอืม การเล่น guild raid ของป้ายเหลืองเนี่ยก็ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ยากเออไม่ยากครับ คือเล่นเล่นไปเถอะ <laughs> guild raid อะ อะ สมมติผมตีโอ้ยเชี่ยตีไม่ไหววะกดออกแม่งเลย เราก็ได้เพชรม่วงเหมือนกันนะ สำหรับใครที่ไม่รู้เออแต่หลายคนอาจจะรู้ละก็คือป้ายเหลืองเนี่ย คือถ้าแบบไม่มีเวลาก็เข้ามาเข้ามาแล้วก็ออกก็ได้นะ เนี่ยเข้ามาแล้วกดออกแม่งเลย เราก็จะได้เพชรเหมือนกันแต่จะได้น้อยนะเพราะว่าเราตีน้อยนั่นแหละอืมสูงสุดได้พันห้ามั้ง เออเนี่ยเราก็กดตีไป ตีไม่ไหวอ่ะตีไม่ไหวเออเอากดออกแม่งเลยนี่จบ เรียบร้อยเนี่ยแค่เนี้ยวันหนึ่งแล้วเราก็มากดช่วยเหลือเพื่อนเนาะ อ่ะกดช่วยเหลือเพื่อนสักหน่อยถึงแม้ตัวเราจะทำอะไรได้ไม่มาก <laughs> ก็กดช่วยช่วยไปนะเพื่อเอาเพชรกิวนะครับเพชรกิวเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเนาะเราก็สามารถเอาไปแลกอ่ากบกบม่วงได้เนาะ เนี่ย เรียบร้อยจบแล้ว วันวันหนึ่งป้ายเหลืองทำแค่นี้เลยจริงๆเคลียร์ภารกิจประจำวันเคลียร์ quest guild แค่นั้นแหละจบแล้วก็กดออกเกมได้เลยอันนี้คือกดออกเกมได้เลยนะเว้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มบิงโกกันสักหน่อยละกัน เนี่ยอันนี้คือกดออกเกมได้เลยนะแต่อ่ะแล้วก็บิงโกใช่ไหมก็ พี วี พี ให้ครบสามรอบก็ได้อ่ะ พี วี พี ให้ครบสามรอบ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ต้องออกเกมนะทุกคนอ่ะต่อไปก็ไปไป พี วี พี ให้ครบสามรอบแค่นั้นแหละแล้วก็กดออกเกมไปเลยเนี่ยแล้วก็เออไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องกดออกเกม พี วี พี ครบสามรอบรับไอ้นี่ปุ๊บแล้วเราก็กดออกเกมไปได้เลยนะ แค่นี้เลยป้ายเหลืองมีแค่นี้เลยสำหรับตอนนี้นะ เอา ได้ท่าแสงมา ก็ ป้ายเหลืองก็ผมแนะนำนะให้เล่น พี วี พี สามรอบเนี่ยต้องบังคับเล่นอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้เลเวล special เนี่ยแล้วแต่คน แต่ stage หลักก็แล้วแต่คนแต่ผมแนะนำว่าเล่นก็ดี เพราะว่ามันได้เวลไม่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะแล้วมันก็สามารถสุ่มของในนี้ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งด้วย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะคุ้มนะอืม ก็ป้ายเหลืองก็มีประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละ สิ่งที่เราอยากจะได้ในป้ายเหลืองใช่ไหมตอนนี้ก็คือมีเพชรเนี่ย ruby เนี่ยอ่า ruby ร้อยห้าสิบเนี่ยอุ้ยเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้เยอะว่ะ แจกเยอะว่ะ อ่ะ โอ้ยเด็กแว้น อ่ะ ruby ร้อยห้าสิบกบม่วง ตั๋ว เราเล่นแค่ เราเล่นเอาให้ได้แปดแถวก็พอนะสำหรับป้ายเหลืองเนี่ย ไอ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 นี้ไม่ต้องก็ได้นะ แล้วก็พยายามให้ได้แถวนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราได้ของมาปลดใช่ปะพยายามให้ปลดให้ได้แถวนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอากบฟ้าเนาะ เพราะกบฟ้าเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดแล้วในนี้นะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับป้ายเหลือง อืม สรุปสรุปกันอีกทีนะ ป้ายเหลืองทำอะไรบ้าง เข้ามาหนึ่งวัน ใครที่ดูแล้วงงอ่ะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง เข้าเกมมา เคลียร์ภารกิจทุกอย่างให้หมด ด่าน อ่า stage หลักเล่นด่านหนึ่ง special stage เล่น อ่า เหมืองแร่ขั้นหนึ่ง เล่นแค่หนึ่งรอบเท่านั้น เนาะ แต่ถ้าใครจะเก็บบิงโกเนี่ย เล่น stage หลักก็เล่นสองรอบ ด่านหนึ่งสองรอบ stage รถไฟเล่นไปแต่ไม่ต้องกดรับแค่นี้ แล้วเราก็จะได้ไอ้นี่มากดรับปุ๊บ เรียบร้อย จบสำหรับภารกิจรายวัน แล้วก็ไป guild guild ก็เข้าไปเคลียร์ guild raid guild war ให้หมด ช่วยเหลือเพื่อนกดรับ quest แค่นั้นจบ แล้วก็บิงโกสำหรับเดือนนี้ก็ถ้าใครอยากจะทำภารกิจใช่ไหม ก็แนะนำเป็น อ่า พี วี พี สามอันบังคับทำเคลียร์ stage เคลียร์ stage หลักสองอัน อันนี้ก็ไม่บังคับแต่ว่าแนะนำอันนี้ stage หลักสามเนี่ยไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันได้เวลเยอะ แต่แล้วแต่แล้วแต่คนถ้าอยากได้ของเยอะๆก็กดได้ทำได้ ก็บิงโกผมก็แนะนำแค่สองอันนี้นะครับผมอืมแค่นี้เลยสำหรับป้ายเหลืองนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนเลยนะ คุณเคลียร์แค่สอง quest นี้ยังไงคุณก็ได้บิงโกไม่เต็มนะครับอืมผมบอกเลย ถ้าใครที่หวังแบบว่าโอ้ยผมเคลียร์แค่สองอันนี้ยังไงน่าจะได้บิงโกเต็มไม่ไม่ได้เต็มนะ แต่ถ้าคุณดวงดีอาจจะได้เต็มก็ได้เออแต่ถ้าคุณดวงไม่ดีก็นั่นแหละ <laughs> ซึ่งผมเนี่ยทำแล้วเคลียร์สอง quest มั้งไม่ได้เต็มขาดช่องหนึ่งนั่นแล้วตอนนั้นดวงดีด้วยนะ ถ้าดวงไม่ดีจะขนาดไหนทุกคนคิดเอาละกันเออก็ประมาณนี้นะสำหรับป้ายเหลืองหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะครับผมอืมก็มีแค่นี้เลยสำหรับป้ายเหลือง บอกเลยถ้าคุณทำตามนี้นะ คุณจะได้กบฟ้าเยอะมาก แล้วคุณก็ ไอ ดี คุณก็จะเติบโตไว เพราะว่าคุณจะได้ตั๋ว ได้ตั๋วจาก pass ได้ตั๋วจาก pass นี่ ใช่ไหมได้ตั๋วจาก pass ประมาณสิบกว่าใบอะแล้วก็ได้ตั๋วจากอันนี้ด้วยสิบห้าใบ แล้วก็เกมแจกอีกอะไร blah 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 บิงโกอีกร้อยห้าสิบ ruby มันจะโตไวมาก โตไวกว่าการเล่นที่แบบเล่นแค่แบบงองงแงงแงงเล่นไปกี่อันอะแต่มันก็แล้วแต่สไตล์คนเนาะบางคนเนี่ย อาจจะเวลเก้าสิบแปดแล้ว อาจจะไม่อยากอัพเวลก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับผม แต่สำหรับผมคือแนะนำให้เล่นภารกิจทุกอย่างเลย ที่เกมให้มา นะ ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นป้ายเหลืองหนึ่งวัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปดูแข่งวาโลก่อนละกัน ก็ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย